กิจกรรมผลไม้ความรู้เล่าสู่กันฟัง เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนบ้านสร้างใหญ่ ได้จัดกิจกรรม ผลไม้ความรู้เล่าสู่กันฟัง ในชั่วโมงรักการอ่าน โดยครูให้นักเรียนเลือกหยิบหนังสือที่นักเรียนสนใจจากตะกร้าความรู้ และสร้างสรรค์สื่อบันทึกการอ่าน ผลไม้ความรู้เล่าสู่กันฟัง เพื่อเล่าความรู้ในหนังสือสู่เพื่อนๆฟัง ขั้นตอนการทำกิจกรรมบันทึกการอ่าน ผลไม้ความรู้เล่าสู่กันฟัง 1. ให้นักเรียนหยิบหนังสือที่นักเรียนสนใจ จากตะกร้าความรู้คนละหนึ่งเล่ม 2. นักเรียนอ่านหนังสือจนจบ 3. เมื่อนักเรียนอ่านหนังสือจบแล้ว ให้นักเรียนทำบันทึกการอ่านลงในสมุด 4. ให้นักเรียนเข้ากลุ่ม เพื่อทำกิจกรรมสรรค์สร้างสื่อ ผลไม้ความรู้เล่าสู่กันฟัง 5. นักเรียนแต่ละกลุ่มเลือกหนังสือหนึ่งเล่ม เพื่อนำมาสร้างสื่อผลไม้ความรู้เล่าสู่กันฟัง 6. นักเรียนแต่ละกลุ่มช่วยกันสร้างสรรค์สื่อผลไม้ความรู้เล่าสู่กันฟัง และนำสื่อผลไม้ความรู้ที่ได้ ไปเล่าสู่เพื่อนๆในห้องฟัง 7. ครูสรุปผลการทำกิจกรรม และมอบรางวัล
สวัสดีค่ะ วันนี้มีกิจกรรมมานำเสนอให้เพื่อนๆฟังค่ะ เป็นกิจกรรมสรรสร้างสื่อบันทึกการอ่านผลไม้ความรู้เล่าสู่กันฟัง ในชื่อเรื่องบ้านพลอยสมุนไพรมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังค่ะ
หลังจากที่นักเรียนได้ฟังที่เพื่อนเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะ นักเรียนได้ความรู้อะไรจากหนังสือเล่มนี้บ้างคะ
ได้รู้เกี่ยวกับสมุนไพรในประเทศไทย และได้รู้ว่าดอกอัญชันนำมาทำเป็นแชมพูสมุนไพรได้ค่ะ หลังจากทำกิจกรรมชอบการอ่านหนังสือมากขึ้น เพราะได้อ่านหนังสือ และได้ทำสื่อไปด้วย รู้สึกสนุกที่ได้เล่าเรื่องให้เพื่อนๆฟัง เห็นเพื่อนๆตอบคำถามได้ หนูก็รู้สึกดีใจ อยากให้พี่ๆน้องๆ มาอ่านหนังสือและจดบันทึกกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ